สวัสดีครับพบกับสุรุคาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่ สื่อเผยราล์ฟ รังนิกเตรียมดันแข้งทีมชาติตูนิเซียขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ของแมนยู ราล์ฟ รังนิกนะครับเจ้านายใหญ่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมที่จะดันเฮดิบานเมสบรีกองกลางดาวรุ่งขึ้นมาสร้างชื่อกับทีมชุดใหญ่ของแมนยูหลังเจ้าตัวเดินทางไปช่วยทีมชาติตูนิเซียในศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นแล้วโชว์ฟอร์มการเล่นได้อย่างสุดยอดจากการรายงานของแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งเนี่ยเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับ ฮันนิบาลเมสปรีนะครับถือว่าเป็นดาวรุ่งที่ได้รับการจับตามองเป็นอย่างมากแม้จะมีอายุเพียงแค่สิบเก้าปีเท่านั้นโดยในรายงานระบุว่า ราล์ฟ รังนิกเตรียมดันเขาขึ้นมาเล่นในทีมชุดใหญ่อย่างจริงจังและตอนนี้เจ้าตัวก็กำลังเร่งเดินทางกลับมายังสโมสรแมนยู ในตอนนี้นะครับไอ้หนูในวัยสิบเก้าปีตัดสินใจไม่เดินทางไปพักผ่อนแม้ว่าเจ้าตัวเพิ่งช่วยทีมชาติตุนิเซียเสร็จสิ้นแล้วก็ตามโดยเจ้าตัวรับทราบว่าเจ้านายมีแผนการที่จะดึงเขาขึ้นมาอยู่กับทีมชุดใหญ่ทำให้เจ้าตัวเลือกที่จะกลับมารายงานตัวดีกว่าจะไปใช้สิทธิ์ในการพักผ่อนทีนี้นะครับฮันนิบาลเมสบลีย้ายจากโมนาโกมาช่วยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชุดเล็กชุดยูยี่สิบสามปีตั้งแต่ปีสองพันสิบเก้าก่อนที่เจ้าตัวจะได้รับโอกาสลงสนามในทีมชุดใหญ่ของแมนยูเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาจำนวนหนึ่งนัดนะครับก็ยินดีด้วยนะฮะขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ เจือนเลยเผยคำตอบสตาร์ดอร์ทมุนด์หลังถูกแฟนบอลถามว่าจะไปแมนยูไหมจูดเบลลิงแฮมนะครับกองกลางคนสำคัญของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ตอบคำถามแฟนบอลแมนยูที่ถามเขาว่าจะย้ายเป็นร่วมทัพปีศาจแดงหรือไม่ สำหรับจูดเบลลิงแฮมถือว่าเป็นแข้งดาวรุ่งที่สร้างชื่อขึ้นมาอย่างรวดเร็วในวัยเพียงแค่สิบแปดปีเท่านั้นหลังจากย้ายจากเบอร์มิงแฮมซิตี้ไปเล่นให้กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันด้วยค่าตัว ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ในปี สองพันยี่สิบ โดยมีหลายสโมสรชั้นนำของยุโรปที่ให้ความสนใจในตัวของนักเตะรายนี้โดยยักษ์ใหญ่จากทีมอังกฤษทั้งลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยเฉพาะทีมปีศาจแดงที่มีข่าวว่าราล์ฟ รังนิกชื่นชอบมิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษรายนี้มาตั้งแต่ที่เขารับหน้าที่เป็นผู้อำนวยการฟุตบอลให้กับอาร์บี ไลป์ซิกแล้ว ทว่าดูเหมือนว่าความหวังในการเซ็นสัญญากับจูดเบลลิงแฮมของแมนยูจะลดน้อยถอยลงไปกว่าเดิมเมื่อมีรายงานจาก The Express สื่อชื่อดังของเกาะอังกฤษระบุว่าได้มีแฟนบอลรายหนึ่งเข้าไปเซลฟี่กับสตาร์ดอร์ทมุนด์และถามเจ้าตัวแบบตรงๆโดยระหว่างที่ถูกถ่ายรูปกันนั้นแฟนบอลคนดังกล่าวได้ยิงคำถามใส่จูดเบลลิงแฮมว่าคุณจะย้ายมาแมนยูไหมซึ่งทำเอาอดีตแข้งเบอร์มิงแฮมหัวเราะออกมาพร้อมกับตอบว่าอย่าไร้สาระนะก่อนที่เจ้าตัวจะเดินจากไป ดอนนี่ฟานเดเบคคุยอะไรกับแฟรงค์แลมพาร์ดหลังจากย้ายมาจากแมนเชสเตอร์ไปอยู่กับเอเวอร์ตัน ดอนนี่ฟานเดเบกนะครับมิดฟิลด์พรสวรรค์สูงยอมเปิดใจและเปิดเผยว่าเขาคุยอะไรกับแฟรงค์แลมพาร์ดหลังย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ไปอยู่กับเอเวอร์ตันด้วยสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาลพ่วงกับออปชั่นในการซื้อขาด บอกตรงๆว่าการเปิดอกคุยกันครั้งแรกระหว่างผมกับแฟรงค์แลมพาร์ดเป็นไปได้ด้วยดีสุดๆเราสองคนมีไอเดียในการเล่นฟุตบอลเหมือนกันและแนวทางการทำงานของเขามีอิทธิพลต่อการตัดสินใจของผมอย่างมากเลยทีเดียวลูกเขยเดนิสเบอร์แคมป์กล่าวผ่านเว็บไซต์สโมสร เราสองคนเคยต่อสู้กันมาแล้วสมัยที่ผมยังเล่นให้กับอาจักส่วนทางแลมพาร์ดคุมทีมเชลซีฉะนั้นเขาจึงผ่านการศึกษาวิธีการเล่นของผมอย่างละเอียดจึงรู้ดีว่าผมจะสามารถช่วยทีมได้ยังไงกันบ้างสำคัญก็คือสมัยที่แลมพาร์ดยังเป็นนักเตะอยู่เราสองคนเล่นตำแหน่งเดียวกันฉะนั้นผมจึงคาดหวังเอาไว้สูงว่าจะได้เรียนรู้อะไรดีๆจากเขาจากการย้ายทีมครั้งนี้ได้มหาศาลแค่นึกภาพตอนที่เขายิงประตูสำคัญได้มากมายแล้วก็ยิ่งทำให้ตื่นเต้นตระหนักเข้าไปใหญ่ผมตัดสินใจย้ายเข้ามาเอเวอร์ตันเพื่อยกระดับคุณภาพฝีเท้าของตัวเองถ้าใจยังไม่ยอมแพ้สักอย่างยังไงก็ต้องหาทางก้าวหน้าต่อไปแน่นอนผมพร้อมทำงานหนักเพื่อสิ่งนั้นมาตลอดชีวิตอยู่แล้ว โซชาเปิดความในใจหลังว่างงานจากการโดนแมนยูไล่ออกเมื่อสองเดือนก่อน โอเลกุนนาร์โซชานะครับเปิดเผยความในใจหลังว่างงานเพราะถูกสโมสรที่รักไล่ออกจากตำแหน่งกุนซือมาร่วมสองเดือนแล้วเดลิเมลนะครับสื่อชื่อดังของอังกฤษรายงานมาว่ามีแฟนบอลรายหนึ่งไปถ่ายภาพกับโอเลกุนนาร์โซชาอดีตกุนซือของทัพปีศาจแดงซึ่งมาเยี่ยมเยือนนะฮะบริเวณที่แคมป์ของแมนเชสเตอร์เมื่อวานนี้โดยมีรายงานมาว่าโอเลกุนนาร์โซชาเดินทางมาพร้อมกับลูกสาวคาน่าซึ่งเธอก็ทำการแข่งขันฟุตบอลเอฟเอคัพหญิงรอบที่สี่โดยที่โซชาผู้เป็นพ่อเดินทางให้กำลังใจอยู่บริเวณข้างสนามด้วย ซึ่งมีสีหน้าที่ยิ้มแย้มสดใสมากๆอย่างที่แฟนบอลหลายๆคนทราบกันดีว่าเมื่อช่วงต้นฤดูกาลที่ผ่านมาโซชาทำผลงานได้ไม่ดีกับปีศาจแดงจนถูกไล่ออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีมเมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาและเป็นรับรังนิกเข้ามารับหน้าที่สานต่อในฐานะกุนซือชั่วคราวณเวลานี้โดยโซชาก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์เปิดใจกับสื่อเผยถึงช่วงเวลาชีวิตหลังจากจบหน้าที่กุนซือของทัพปีศาจแดงเอาไว้ว่าผมใช้เวลาอยู่กับครอบครัวมาตลอดมันเป็นเรื่องที่ยากพอสมควร ใจจริงอยากจะกลับไปอยู่ที่นอร์เวย์บ้านเกิดด้วยซ้ำแต่ยังกลับไปไม่ได้จึงทำให้ยังอยู่ในอังกฤษแต่ที่นี่คือก็มีความสุขดีมากๆเลยดังนั้นนะครับผมยังอยากใช้เวลากับพวกเขามากกว่านี้แต่ผมก็ติดตามผลงานของทีมมาตลอดอยากจะสนับสนุนทีมอยู่เสมอผมอยากให้กุนซือคนใหม่ที่เข้ามาทำให้ทีมสำเร็จอีกครั้งผมจะกลับสู่วงการฟุตบอลอีกครั้งอย่างแน่นอน ปีเก้เผยโรนัลโดเกือบซบบาร์ซ่าก่อนที่จะเซ็นเรอัลมาดริดเกือบได้ร่วมงานกันอีกเกลาปีเก้นะครับปากกลังของบาร์เซโลนาบอกเองคริสเตียโนโรนัลโดเคยเกือบมาซบบาร์เซโลนาก่อนที่สุดท้ายจะไปสัญญากับเรอัลมาดริดพร้อมเปิดเผยว่าส่วนตัวแล้วอยากจะร่วมงานกับอลิงส์บลาวแฮนแลนด์สุดๆเกลาปีเก้ครับกองหลังของบาร์เซโลนาสโมสรยิ่งใหญ่ศึกวงการ ลาลีกาสเปนก็ได้กล่าวว่าคริสเตียโนโรนัลโดเกือบที่จะย้ายไปอยู่กับบาร์เซโลนาแล้วก่อนที่ในช่วงนั้นโรนัลโดจะไปซบเรอัลมาดริด ปิเก้กับโรนัลโดเคยลงเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยกันก่อนที่รายแรกจะย้ายมาอยู่กับบาร์เซโลนาในช่วงปี สองพันแปด ส่วนโรนัลโดก็มาค้าแข้งที่แดนกระทิงดุในปีต่อมาแต่ก็เป็นมาดริดซึ่งนั่นก็ทำให้ทั้งคู่มีโอกาสดวลกันหลายครั้งในช่วงหลายปีก่อนหน้านี้ ทั้งนี้ล่าสุดปิเก้ก็ได้ให้สัมภาษณ์ในรายการแห่งหนึ่งบนโลกอินเทอร์เน็ตในช่วงหนึ่งเขาบอกว่าคริสเตียโนโรนัลโดเคยเกือบที่จะย้ายมาอยู่กับบาร์ซ่าก่อนที่เขาจะเซ็นสัญญากับมาดริดก็เหมือนกับเวเนซิอุสจูเนียร์นั่นแหละ ดาวเตะในวัย สามสิบสี่ ปี เสริมว่าตนอยากร่วมงานกับเออร์ลิง บราวท์ฮาแลนด์ดาวยิงโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มากๆหลังจากมีกระแสข่าวลือว่าฮาแลนด์สนใจที่จะมาเล่นกับบาร์ซ่าผมคิดว่าฮาแลนด์จะมาเล่นที่ลาลิกาสเปนแน่นอนผมอยากให้นักเตะที่เก่งที่สุดมาร่วมงานกับผม แต่นี่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะไม่ใช่ข้อมูลอะไรทั้งนั้น นี่คือสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเป็นรอบเย็นของวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์